จากลานกางเต็นท์บ้านไออุ่นอำเภอหนองพอกร้อยเอ็ดปามกลับเข้ามายังตัวเมืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ย้อนมาประมาณ 2 ชั่วโมงเพื่อที่จะไปที่นี่ค่ะ หอโหวดเมืองร้อยเอ็ดและเราจะไปเล่นซิปไลน์ที่กำลังเปิด ช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ ส่วนวันที่ปามไปคือ 17 กันยายนค่ะ เราก็มีโอกาสได้ทดลองแล้วก็เล่นซิปไลน์นะคะ เรียกว่าเป็นที่แรกของไทยเลยก็ได้ค่ะ ที่ปามตัดสินใจมาเล่นกันที่นี่นะคะ
เอ้ยมีคนกำลังเล่นเลย น่าสนุก มาขนาดนี้แล้วต้องโดนค่ะ
ลุย คลิปจะเร็วนะคะ กดผิดไปเป็น timelapse เดี๋ยวปามอธิบายค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็เดินขึ้นมาที่เคาน์เตอร์ของชั้นนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดรอลิฟต์ขึ้นไปนะคะ ค่าใช้จ่ายในการมาที่หอโหวดนะคะ ก็คือชมหอโหวดเฉยๆ ไม่เล่นซิปไลน์เนี่ย ผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก 40 บาท ซึ่งจะต้องจ่ายกันที่เคาน์เตอร์ด้านล่างก่อนขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนค่าเล่นซิปไลน์เนี่ยไปจ่ายกันด้านบนชั้น 32 ต่อค่ะ แล้วเราขึ้นลิฟต์มานะคะ ลิฟต์จะพามาที่ชั้น 31 เราก็จะต้องวนทางซ้ายไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าแวะชมเมืองนะคะ จากกล้องส่องตรงนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ จากชั้น 31 ไป 32 ก็ต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ แล้วก็ขึ้นมาจะเป็นชั้นสำหรับการเล่นซิปไลน์ค่ะ เนี่ยค่ะ ซิปไลน์จะเป็นห้องข้างในนะคะ แล้วก็ รอบที่เปิดบริการนะคะ ไป โอเคค่ะ เราต้องเดินมาตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ซิปไลน์เปิด 9 โมงถึง 5 โมงนะคะ แล้วก็คำแนะนำคือมีอายุ 11-18 ปีต้องมีผู้ปกครองเซ็นยินยอม แล้วก็ผู้เล่นทั่วไปอายุไม่จำกัด น้ำหนักนะคะ ห้ามต่ำกว่า 40 และไม่เกิน 101 กิโลกรัมค่ะ ค่าเล่นซิปไลน์นะคะ คนละ 101 บาทค่ะ ถ้าจะเอาวิดีโอนะคะ หรือว่าภาพถ่ายด้วยก็บวกไปอีก100เป็น 201 บาท แต่ใครนะคะที่อยากได้ภาพและวิดีโอแบบไม่ติดผู้เล่นท่านอื่นเลยเนี่ย ก็จะเป็นอยู่ที่ 301 บาทค่ะ โดยปกติแล้วการเล่นนะคะ จะลงมาจากสลิงพร้อมกัน 2 คน เพราะฉะนั้นก็เลือกแพ็กเกจที่ชอบกันได้เลยนะคะ ราคาเท่านี้แหละ ทุกคนคะก็คือว่ากล้องอินสตาเราหรือว่าอะไรที่แบบเอาติดมาด้วยอาจจะไม่ได้ใช้นะคะ เราจะได้ใช้กล้องของที่นี่ เราจะได้เซ็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบยินยอมรับความเสี่ยงในเรื่องของการเล่นนะคะ
เอาขาขวานะคะ
ค่ะ โทษนะคะ ปึ๊บ ตอนนี้ก็แต่งตัวนะคะ เรียบร้อย เฮ้ย ก็มีความรู้สึกว่าพารามอเตอร์มันสูงกว่านี้นะ แต่ว่าจังหวะของการลงมันไม่ได้แบบฟืบลงอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปลุ้นกันดูค่ะ คลุมผมนะคะ แล้วก็ใส่หมวกกันน็อก ชุดมีข้อห้ามอะไรไหมคะ ไม่ค่ะ ไม่มีแต่งสวยงามได้ แต่ดูชุดเราอะดีดิ โอเค พร้อมลุยค่ะ ไป หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าโอ้โหชุดไปเล่นมันต้องเบอร์นี้เลยเหรอต้องบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาจริงๆนะคะแล้วก็ใครที่จะไปเล่นก็สามารถใส่ชุดที่ทะมัดทะแมงกันได้เลยค่ะของปาล์มมันด้วยการตัดสินใจแบบฉุกเฉินแล้วก็รวดเร็วนิดนึงนะมันก็เลยออกมาเป็นชุดแบบนี้นะคะคือถ้ามันให้กระโดดลงอย่างนี้คือช็อกแล้ว นึกออกไหมมันจะมีเครื่องเล่นที่สวนน้ำอะค่ะที่มันแบบมันกั้นเราอยู่แล้วอยู่ดีๆมันก็ปึ้งลงไปโอ้ยังไงไม่เอา อันนี้ยังพอให้ทำใจนะคะ ว้าว ไปทุกคน
QR เขาก็พิมพ์เข้าไปเลย
โอ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ฉันจะไม่กรี๊ด
นอน
พี่ปล่อยมือได้ไหม
บอกว่าจะกลับเลยนะครับ
ปล่อยไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ผู้หญิงคนนี้ไงที่
ไม่ได้ใช้กล้องส่วนตัวนะคะทุกคนเอาง่ายๆว่าเราต้องใช้ของ Insta X5 ที่นี่เท่านั้นอันนี้เดี๋ยวฝากไว้นะคะน่าจะเป็นซีนสุดท้ายจากกล้องเราแล้วเดี๋ยวไปดูของ Insta ที่นี่นะคะไปเร็ว
โอเค
ไอ้เสียว
เตรียมตัวปล่อยผู้เล่น เขาดาว
พร้อมนะครับ
3
2 1 ยกขา
ไปครับ
ฉันจะไม่กรี๊ด เฮ้ยจริงว่ะเจ๋งเจ๋ง เรียบร้อยแล้วว่ะ น่าโอเคอยู่ค่ะโอเค เฮ้ยสนุกดีมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด พารามอเตอร์น่ากลัวกว่านี้ค่ะ เรียบร้อยคือตอนนี้ก็ ลงมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาจอด เขาจะอยู่ตรงจุดจอดแล้วก็ถอดอุปกรณ์อะไรต่างๆให้เรานะคะ เรียบร้อยนี่ มันไม่มีรูปตอนก่อนลงเลยเดี๋ยวไปดูคลิปเอานะคะเรียบร้อยเล่นแล้วนะ จัดไปค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแล้วก็ค่อยเข้าอำนาจเจริญนะคะรู้สึกว่าสนุกดีค่ะ มันก็แอบเสียวตอนที่ถูกปล่อยตัวลงมานะคะแต่ว่า หลังจากนั้นก็ปกติดีหลังจากที่โดดซิปไลน์แล้วเราก็จะเดินมา ตามทางนะคะ ไกลหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเอาไอตัว กระเป๋าสัมภาระ แล้วก็เสื้อกาดเราก่อนนะคะ เขามีกาแฟขายด้วยชั้น30นะเราก็จะลงทางเดิมเหมือนกันนะคะ ขึ้นลงทางเดิม แต่ว่าเดี๋ยวเราไปชั้น30ที่ชั้น30นะคะเราจะสั่งเมนูตรงนี้เลยนะคะ มุมนี้ก็จะเห็นวิวข้างล่างนะคะ โอเค หนึ่งสอง เหนื่อย ปากแอร์แบบนึง ในส่วนของรูปแล้วก็คลิปอะค่ะ ปกติจะได้อีกวันหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าคิวน้อยหรือว่าไม่ค่อยมีคิวเนี่ย เราสามารถที่จะไปโหลดกันได้แบบเร็วขึ้น เขาจะมี QR สำหรับเรานะคะ ที่จะไปเอารูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่มาจากกล้อง X5 ของที่หอโหวดนี่แหละค่ะ ก็จะได้รูปกับคลิปมาดูกันแบบสนุกๆ โอเคค่ะ เรียบร้อยก็ โดดซิปไลน์อะไรหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอารถแล้วก็ไปกินร้านน้ำแถวๆนี้ร้านหนึ่งค่ะ พอดีเป็นคนดูช่องเขาบอกว่าเขา มีร้านน้ำแถวนี้เดี๋ยวไปกินร้านน้ำปั่นนะคะ แล้วก็หาข้าวกินแล้วก็ค่อยขี่รถไปที่อำนาจเจริญกันต่อค่ะ สนุกสนุกทุกคนอยากให้มาโดดซิปไลน์ที่นี่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วย ราคาโดดอย่างที่บอกไปเนาะเล่นซิปไลน์ก็คือ101 บาท101อ่ะเหมือนชื่อของจังหวัด ราคาเท่ากับชื่อจังหวัดนะคะ แล้วก็ อยากได้รูปกับคลิปนะคะ แบบที่ปั๊มลงไปก็เพิ่มอีก101เป็น201 บาท ถ้าจะเอา private แบบว่าเล่นซิปไลน์ลงมาคนเดียว 301 บาท คุ้ม โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนมานะ ห้ามพลาด พอดีมีคนดูช่องนะคะ เขา บอกว่าให้แวะมาที่นี่ เป็นร้านน้ำผลไม้ปั่น เป็นร้านพวกผลไม้ เน้นผลไม้เนาะแต่ว่าอีกร้านหนึ่งจะอยู่แถวโรงพยาบาลเหรอคะ จะเป็นคาเฟ่นะ แต่ว่าวันนี้ปั๊มไม่ได้ชื่อทรีตเหมือนกันไหมคะ
อ่า ร้านจะชื่อทีโอค่ะ
ทรีโอโอเคค่ะ ใครแวะไปตรงนู้นก็ผ่านไปอุดหนุนก็ได้ค่ะ แต่ของปามาไม่มีเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยว <laughs> กินเสร็จแล้วก็ต้องรีบแบบไปแล้ว เพราะว่าเผื่อเวลาขี่รถเผื่อฝนตกด้วยอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันค่ะ ข้างบนมันจะเป็นวิวของบึงนะคะวิต้องถอดรองเท้าไหมคะ ไม่ต้องถอดเนาะโอเคค่ะ ไป นี่ค่ะ จะเป็นแบบสไตล์มูจิ หน่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็โอ้ร้านน่ารักจัง โอเค ประมาณนี้ค่ะ มาแวะพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะคะ นี่ ก็จะเป็นวิวตรงนี้ สวยเลยอ่ะใครแวะมานะคะ ใกล้ๆหอโหวดก็มาที่ร้านทรีตได้ ปั๊มตักมาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ วางบนทิชชู่ ที่นี่มันจะมีซอสพริกด้วยค่ะ อันนี้เห็นตั้งแต่คราวที่แล้วที่ไปอีสานบนแล้วเนาะแถวมุกดาหารใกล้ๆมุกดาหารแถวนี้แหละ มันจะมีซอสด้วย ซึ่งไม่เคยกินใส่ซอส ทำกินแค่กะปิกับพริกจีนะคะ โอเค กินข้าวค่ะ บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวต้องขี่รถอีก2 ชั่วโมงกว่า อันนี้พริกใช่ไหม พริกมันจะไม่ค่อยเผ็ดมาก มันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่กินได้ ชิมแล้วอะ ขี่รถไปกันต่อค่ะ วันนี้เป้าหมายจุดหมายของเราจะอยู่ที่อำเภอชานุมานอำนาจเจริญนะคะ ชื่อลานกางเต็นท์บ้านขาวริมโขงค่ะ แต่ว่าระหว่างทางเจอฝนตกหนักเลย อีกแค่ 2 กิโลก็จะถึงแล้วนะคะ แต่ต้องหยุดพักก่อน ตอนนั้นน่ะนะคะ ระหว่างที่ฝนกำลังตกแล้วปั๊มก็แวะพักเนี่ย พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็คือยังปฏิบัติงานกันอยู่ค่ะ แต่มันตกหนักมากชนิดที่ว่าวงแตกกันหมดเลยนะคะ พี่ๆก็ขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกไปกันค่ะ เหลือปั๊มรออยู่ที่ด่านตรงนี้สักพักหนึ่งให้ฝนมันเบานะคะ แล้วก็ค่อยไปกันต่อ วันนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นวันที่เลทมาก คือมาถึงลาน 5:30แล้วค่ะ แล้วก็ฟ้าร้องนะคะ ฝนฟ้าดูคะนอง เดี๋ยวปั๊มรีบกางเต็นท์ก่อนละกันเนาะ บ้านขาวริมโขงนะคะ จะมีค่าบริการของลานกางเต็นท์ 199 บาทต่อคนต่อคืนค่ะ มีไฟให้ต่อพ่วงนะคะ จะมีปลั๊กอยู่บริเวณติดกับห้องพักค่ะ ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นจะแยกอยู่บริเวณด้านหลังของบ้านนะคะ ก็สามารถใช้บริการได้ ถือว่าโอเคค่ะ วิวดีนะคะ ติดกับแม่น้ำโขงเลย ตอนนี้ก็ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีโต๊ะ เดี๋ยวก็กินข้าวข้างในนี้ไปเลยค่ะ ต้องแบบมาแค่แคมป์เฉยๆ แต่วิวสวยวิวดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องเก็บของเช้าเพื่อที่จะไปเจอพวกเกมที่อุบลนะคะ มันจะขี่จากนี่ไปอีกประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ 5:44แล้ว เหนื่อยมาก วันนี้เหนื่อย ร้อนฝนเจอทุกอากาศเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือวิวสนามหญ้าลานกางเต็นท์ตรงนี้นะคะ ตอนนี้คือร้อนไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำเลยดีกว่าค่ะ วันนี้สระผมอีกรอบหนึ่ง ไม่ไหว ห้องน้ำจะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ โอเค
เปิดไฟได้เลย
ขอบคุณค่ะ ออกมาก็มืดเลยนะคะ โอ้โห เต็นท์เรามืดมาก เดี๋ยวไปใส่ไฟก่อน ข้าวก็นี่สั่งสลัดไก่ ร้านใกล้ๆตรงนี้นะคะ 70 บาท สั่งกับทางเจ้าของที่นี่ได้เลยค่ะ เหนื่อยมากอะวันเนี้ย <laughs> สมควรเหนื่อยเนาะ ไปเล่นซิปไลน์ขี่รถกลับไปกลับมา
ลองอยากให้เธอลองเที่ยวคนเดียวก็สุขใจ ความสุขอยู่ที่ตัวเรามองทะเลฟ้ากว้างไกล เดินชายหาดยิ้มให้ใจ ลมเย็นคลื่นเบาๆแค่นี้ก็พอก็สุขใจ ลองออกไปลอง ลองออกไปลอง ออกไปลอง ออกไปดู ลองออกไปดูเธอจะรู้จะเข้าใจ โลกนี้งดงามเหมือนฝัน ลองออกไปลองใจเธอจะพบแสงงอง
บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ถือว่าค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงเกินไป แล้วก็ติดริมน้ำโขงค่ะ ใครที่มีเวลามาลานได้เร็วกว่านี้ก็น่าจะดื่มด่ำกับบรรยากาศกันได้นะคะ รวมไปถึงห้องพักด้วยนะ ใครที่อยากจะนอนสบายๆหน่อยนะคะ ห้องพักก็ 999 บาทเองค่ะ เจ้าของใจดีนะคะ แล้วก็อยู่แถวๆนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ฝากเอาไว้ละกันค่ะ อีกหนึ่งลานกางเต็นท์ที่อำนาจเจริญ ใครที่มองหาลานกางเต็นท์โซนอีสานล่างนะคะ ก็สามารถแวะมาดูมาเที่ยวแล้วก็มาแคมปิ้งกันที่นี่ได้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ กับ Along ค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ